สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้า เรามา รดน้ำ ต้นไม้กัน เราใช้ตรงนี้นะครับ เรารดต้นไม้ อืมเรารดต้นไม้เนี่ยนะครับ อันนี้ต้นลำไย เอ่อ ลองพยายามทำดูว่ามันจะ ดีไหมอันนี้ปีขึ้นปีที่สองแล้วนี่ มันจะครบปีพอดีนะ ส่วนพวกบอนพวกนี้เราก็ปลูกไว้นะครับเผื่อมันเป็นราคา <laughs> ถ้ามันไม่เป็นราคาก็ไม่เป็นไรนะครับอืมเราก็ปลูกไว้ดูสวยงามดีนะครับ เนี่ย ไม้ประดับพวกนี้ ไม้มงคลทั้งนั้นนะครับเนี่ย เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในหนุมานนั่งแท่น พญา จงอางนะครับจันหอม เสน่ห์จันหอมนะครับเสน่ห์จันแดง มหาโชคมหาลาภมีหมดแล้วครับอยู่นี่ <laughs> เออ ไอ้ว่าอะไรดีเราปลูกหมด นะนะครับ เราก็ทำฝนเทียมให้เมื่อหมดฝนถ้าไม่มีถ้าเราไม่รดมันก็จะแห้งเนาะ แต่ดูแล้วมันก็สดชื่นดีนะครับตอนเช้านะก็ถือว่าเพิ่มออกซิเจนให้โลก นะเพิ่มออกซิเจนให้โลกนะครับ ออกซิเจน สารพัดละครับที่มันเกิดมาแล้วเราเราไม่หมด นะ นางกวัก สาแหลกนะครับอันเนี้ย เป็นป้องกันไอ้ แก้พิษแก้พิษพวกสัตว์มีพิษได้เลยนะครับพวกนี้สาแหลกนี่นะครับเนี่ย เนี่ยปลูกไว้นะครับปลูกง่ายด้วย เวลาโดน แมงป่องนะครับตะขาบพวกเนี้ย กัด เด็ดพวกนี้มาใส่เลยนะครับเด็ดพวกนี้มาใส่แผลตรงที่มันกัดนะครับ สาแหลกเนี่ยนะครับ หาย ไม่ปวดไม่บวม ฟันนิกาขึ้นเถาเต็มแล้ว นะครับ มันเปียกๆหน่อยเพราะกลางวันมันแดด หนุมานนั่งแท่นออกดอกแล้วนะดอกหนุมานนั่งแท่นนะ <laughs> เออ อืมอะไร ต้นมะริด มะริดนี่ซื้อมาปลูกตั้งนานเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ยจะครบปีแล้วเนี่ยยังต้นยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เลยเนี่ย เก็บพร้อมเมล็ด อืม ความสุขนะครับ เราได้ดูต้นไม้ต้นไม้ก็ให้เรา เราให้ต้นไม้เสร็จต้นไม้ก็คืนให้เราคือให้อากาศออกซิเจน พอเราลดปุ๊บมันก็สดชื่น นี่เป็นมุมหนึ่ง บอนดำ บอนดำนี่ได้มาจาก ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มันเยอะแต่ก่อนเป็นราคานะบอนดำเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว <laughs> ก็ปลูกไว้งามนะครับปลูกไว้เป็นเป็นไม้ประดับ เนี่ยดูพยายามจะทำเลย มะพร้าวบอนไซนะ <laughs> ปรากฏว่า มันไม่เป็นบอนไซแล้วครับมันเน่าเลยมัน ยอดมันแห้ง เนี่ยตอนแรกก็ทำท่าจะเป็นอยู่นะ บอนไซเนี่ยมะพร้าวเนี่ย คนทำได้เนี่ยก็สุดยอดเลยล่ะ มะพร้าวบอนไซ <coughs> แต่เราก็ได้เรียนรู้ว่าโอ้ไม่ใช่ของง่ายเลยบอนไซบอนไซมะพร้าวเนี่ย ใบมันแห้งครับยอดมัน แห้ง พยายามทำอยู่นะ พยายามทำอยู่ยังไม่สำเร็จสักต้นเลย มีแววอยู่ต้นสองต้นน่ะ แต่มันก็ยอดมันก็เป็นยังไงไม่รู้ ยอดมันแห้ง ครับ มะพร้าวบอนไซ <laughs> อันเนี้ยซื้อมาโดนต้มแล้วเนี่ยเขาขายเป็นหัวมา เพราะว่าเป็นบอนสารพัดสี ปรากฏออกมาเป็นบอนพันเดียวเลยครับเนี่ย แล้วว่า เป็นลายอะไรนกกระทานะ <laughs> แต่คนหลอกขายมันมีนะครับในโซเชียลอย่าไปเชื่อใจมันนะครับมันหลอกขาย อืมซื้อมาตั้งสามร้อยนะได้พันเนี้ยพันเดียว นะครับ นี่ก็ ความสุขตอนเช้านะครับตื่นมาตอนเช้า ยังมีอีกมุมยังไม่จบ อันนี้เป็นสวนหน้าบ้าน สวนหน้าบ้าน มีปีกไก่ดำนะครับอันนี้เป็นสมุนไพรด้วย ไก่ดำ ต้นกระชาย ขิงข่ากระชายมีหมดครับ อันนี้เข็มตอนเอามาตอนแรกนึกว่าเข็มเจ็ดสี เห็นแม่พันธุ์มันเห็นแม่มันเป็นเข็มเจ็ดสีแต่มาปลูกแล้วเป็นเข็มสีส้ม อันนี้เป็น หัวของเอ่อ ชักมดลูกนะครับว่านชักมดลูก แล้วใครอยากได้พันธุ์มาเอาได้เลย อันนี้พญาว่านนะเป็นหัวพญาว่านนะ ตัดต้นมันออกละ มหาลาภก็ไม่ ช่วงเมื่อกี้ไม่ได้รดน้ำนะ เงียบไปเลย อันนี้เป็นไม้ประดับ เรียกว่าพานพระอินทร์นะตัวนี้ แต่ผมจะเรียกว่า เป็นจักรี แล้วใบมันเป็นง่ามนะ ไม้แขวนเราก็มี อันนี้อยู่สวนหน้าบ้านนะ ดูผีเสื้อสีม่วงครับสวยไหมครับ อ่าผีเสื้อสีม่วงนะ สะท้อนกับแสงอาทิตย์ก็จะเป็นลุงกินน้ำเลยทีนี้ <laughs> ไว้หน้าบ้านนะอันนี้พญานาค นาคราช เตยหอมครับ เตยทอง ไม่ใช่เตยหอมเตยสีทอง อันนี้ไม้ใหญ่แย้สีทองครับ ไว้หน้าบ้าน อันนี้มหาโชค มหาโชค รวยไม่เลิก รวยไม่เลิก อันนี้งาช้างครับ อันนี้นางกวักอยู่หน้าบ้านมันโดนแดดนะไม้พวกนี้มันต้องร่มลำไรครับต้องมีมันต้องอยู่ อันนี้รู้ไหมนี่คืออะไร เออ เขาเรียกว่าซุ้มอะไรนะ อืมซุ้มเมียหลวง <laughs> ที่เห็นอย่างเงี้ยคือ เครือเถาหลงนะครับเนี่ยเครือเขาหลง เถาหลงตัวผู้ หน้าบ้านนี่เหี่ยวหมดแล้วต้นไม้นะครับมันแดด <coughs> อืมแดด เราคงย้ายนะครับต้นนี้ชอบร่ม ชอบร่มชอบร่มชอบร่มไม่ต้องเข้าย้ายเข้าร่ม นะครับ โอ้คลิปยาวไปแล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากัน นะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับ ที่ใครที่มันชาแนลสวัสดีครับ